ยังไม่มีกันสั่นนะดูแล้วมันก็
บนหัวนะ
เออ
ไฟมันจะสั่นแล้วไฟมัน
เออ ถ้ามีไม้กันสั่นก็นิ่งๆนะ
อืม ฮาลาลฟู้ด
เออโอ้โห เออนี่เป็นพวกอาหารอิสลาม
คนที่เข้าไปนั่งกินไม่จะแขก ถ้าเราหลงเข้าไปนะ ก็คงจะงงๆเนาะ
เออ
คงแบบคือน้อยมากอ่ะที่จะเจออ่ะ
อืม อ่ะแต่เราชอบของเราอย่างเงี้ยนะ
เรียกว่า ครูว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะส่วนใหญ่ก็แขกแบบกิน
หนูเรียกว่า หนูเรียกว่าสองเปอร์เซ็นต์เลย
ห้าเปอร์เซ็นต์ให้ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์
หนูให้ไม่เกินหกเปอร์เซ็นต์หรอก
เหรอ
ไม่เกินหกเปอร์เซ็นต์นะ
เนี่ยดูวิวหลก
ดู พวกมันไม่เคย
ที่เขา
ไม่
คืน
ที่ว่า
เออมันไม่หลับเออนี่ไงเนี่ยปูเนี่ยไอเต็นท์ในเนี่ยน่ะตอนที่เราดูใน
เออเนี่ยที่เขา
ยูทูบอะเนาะ
เออที่เขามาขายอาหารกันเนี่ย
เออ
เรามีเต็นท์อยู่เลย
เออ
ร้านเมื่อกี้แม่พอปีสองที่ว่าบอกชิคชิคเขา
เต็นท์ อ่ะ
ที่ว่ารายการ
เออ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 
เออจำได้
นั้นน่ะ
จำได้เออไม่ยากจำได้
เนี่ย
เขาเขาข้ามถนนแล้วแล้วเราเห็นร้านนั้นน่ะเนาะ
เออ เออว่ะพี่ย่าจำ
โอ้ยย่าจำได้โบชิคชิค
ป๊อป
เนี่ยดูฮิลตันสวยจังเลยอ่ะ
ใช่ ป๊อปปี้ ป๊อปปี้สองอะไรนั่นน่ะใช่เลย
เนี่ย
ตอนที่เราอยู่ที่ฟินแลนด์แล้วเราดูรายการโบชิคชิคกันนะ
อืมจำได้
เขาข้ามถนนสงกรานต์ใช่ไหมแล้วทีนี้เราเห็นด้วยนะร้านนั้นอ่ะ
เออ
พ็อปป๊อปปี้สอง
เออ โอ้ยมันจำได้ขนาดนั้นเลยเห
เออ
ทู
รอ เก่งว่ะลูก
เนี่ยโรงแรมเนี่ยที่บอกว่าแพงประมาณสี่พัน
หัว อะไรคา
ฮะ
คาดิแลกอะ
เออเนี่ยมันทำแบบ สไตล์ นอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยพี่ย่าดูเรือโน่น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 ย่า
ไหน
โน่นโน่นโน่นเรือติดไฟโน่นลูกโน่นโน่นโน่น
โอ้ย มันไง
เออ สดชื่นไหม
ได้มาแล้วว่าที่เรานั่งดูในทีวีอะที่เราดูคนอื่นเขาเดินกันน่ะสองข้างทาง
เหรอ โอ้ยเรือนี่เต็มเลยสปีดโบ๊ทปูดูดิ
เออเยอะมากเลยอะทำไมเยอะจังอะ
เออ
เนาะ ไป shopping mall นี้สมัยก่อนนะ เนี่ยที่เราคิดถึงอะที่เราดู YouTube คนนั้นคนนี้เขามาเดินริมชายหาดการถ่ายรีวิวนู้นวิวนี้
อืม โอ้ยเรือเต็มเลยอะดูดิ
เออได้มาแล้ว เฮ้ยแล้วมันมีเรือแบบหลายชั้นเลยอ่ะแบบ
อืม
เรือกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อืม อืม
สว่างมีไฟ
อืม
ก็ให้
ได้มาแล้ว
ได้มาแล้วได้เห็นหาดแล้ว ไอ้เนี่ยหาดทรายที่ว่ากว้างๆนะ
เออกว้างไหมเฮ้ยมันก็กว้างเออที่ว่าตอนนั้นฝนตกแล้วมันพังไปนี่
กว้างกว้างกว้างเลย ใช่
ทำใหม่แล้วมั้งเนี่ยเนาะ
ทำใหม่แล้ว ว ว่างมากจริงแหละว่างจริง
ยาวไปเลยเนาะก่อนหน้านี้ไอ้ไอ้ตรงหาดไอ้เนี่ยนะ
เออเดี๋ยวคนไปนั่งเล่นกันเต็มเลย
หาดพัทยานี่มัน อืม ก่อนหน้านี้มันมันไม่ยาวลึกอย่างนี้แล้ว
อืม
เออมันก็เข้าใจเอาทรายมาถมทะเลได้นะ
เรือแบบเปลี่ยนสีด้วยอะไฟอ่ะ
อืม
เออสว่างมากเลยค่ะ คึกคักมากเลยอ่ะร้านแถวเนี้ยแบบ
อืม
ซ้ายมือแบบไม่มีช่องว่างเลยอ่ะ
เออนี่ขนาดวันจันทร์นะเนี่ยนะ
อืม
อืม คือไม่หลับไม่นอนกันเลย
สว่าง <laughs> สว่างทุกร้านเลยค่ะ ข้าวของอะไรขายเต็มไปหมด